สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีหนังสือมาแนะนำ หนังสือเล่มนี้มีชื่อเรื่องว่าบทเรียนล้ำค่า หนังสือเล่มนี้เป็นของเจิมซ้ำผู้เขียนแพนซัมผู้แปล หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเพื่อนคู่คิดที่จะหนุนใจและเตือนสติของเราในการที่จะดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตของข้าพเจ้า เปรียบเหมือนเมล็ดพืชและลูกๆของข้าพเจ้าเป็นเหมือนต้นไม้ สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการมากที่สุดก็คือการเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี กฎของการดำเนินชีวิตมีดังนี้ อย่ารอให้เขามาหา แต่จงไปหาเขา อย่ารอให้เขามาง้อ แต่จงไปง้อเขา อย่าเป็นผู้รอ แต่จงเป็นผู้เริ่ม อย่าทำชั่วตอบชั่ว เพราะพระเจ้าสั่งให้เราทำดี ทุกปัญหาล้วนมีทางออก เพียงแต่เราจะฝ่าฟันและห้ามผ่านมันออกไปให้ได้ ไม่ใช่ปล่อยให้มันควบคุมเราอยู่อย่างนั้น จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะพระเจ้าจะทรงทำวันนี้ดีที่สุดของคุณเป็นความสำเร็จในวันพรุ่ง การมีชีวิตที่ต่อสู้นั้นก็ดี แต่การเป็นนักสู้ที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาย่อมดีกว่ามากมาย กลัวได้ แต่อย่าขาด เพราะพระเจ้าจะสั่งให้เราเดินหน้าต่อไป ถ้าล้มก็จงลุกขึ้นและเดินหน้าต่อไปเถิด ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านและติดตามกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหนังสือบทเรียนล้ำค่าเล่มนี้ เพื่อนๆสามารถติดต่อขอยืมได้ที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิกได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ